สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพา
นวันนี้เราจะไปม่อนจอด
อ่า
แล้วเราก็มีแขกรับเชิญคือ
สวัสดีค่ะ
ไอเซนกับ
เอ้ยแล้วก็
ฟ้าหลวงค่ะ
ข้าหลวงชนะ สวัสดีค่ะ
เย้
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วที่
ม่อนจอ
มันจ้า
ด
คนขับของเรานะคะ
ความรู้สึกเป็นไงคะคนขับ
ขับง่ายมาง่ายครับ มาได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ม่อนจอแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังซื้อตั๋ว
ซื้อตั๋วค่ะ
ด้านหลังอะค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะเดินไปที่
เป็นไงคะลี่
เอ่อเรือจุดไฮไลท์ของม่อนจอนะคะ ที่ทุกคนต้องมาถ่าย
เนี่ย เช่นใครคะถ่าย
แม่ค่ะ
<laughs> ไปไป
คือจะแบบ เป็นร้านอาหารขายต่างๆนะคะทุกคน ก็คือแบบ
หิวไหมคะเพื่อนหิวไหม
มีมีน้ำมีอะไรไม่รู้เยอะแยะยังไม่ได้ไปดูเลยทุกคนก็ต้องตามไปดูแล้วปะ
ไป
เราจะไปกันไหนต่อคะเพื่อนๆ
เราจะไปโป่งแยง zipline
เย้ ตอนนี้เราก็ถึงที่ Jungle Coaster แล้วนะคะ เราก็พวกเราก็ซื้อตั๋วกันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เราเตรียมไปเล่นกันแล้ว
ไปเล่นกันเลย
ไปค่ะ
ครับ
กูก็ไม่รู้กูขับไม่เป็นบังคับยังไงคะบังคับยังไง
ทำไงอ่ะ อ๋อ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง ด้านข้างนะครับ ซ้ายและขวามือของเราเนาะจะเป็นตัวคันโยกของรถนะครับ ถ้าเราเราลองดันได้นะ ดันด้านหน้าก็คือจะ
ดันไปด้านหน้า
คือ ให้เราดึงกลับด้านหลังก็คือ
รัน โอ้ ลี่กูยังอยากมีชีวิต
พร้อมไหมครับผม ดันเลยครับ
ไปดิ
เอาขาบังทาง
ไปเลยค่ะ
บังนี้
มึงคือไม่เบรกเลยค่ะ เขาบอกห้ามเบรกกูก็ไม่เบรกเลย
สนุกมากค่ะวันนี้
ไม่รู้มาทับกู
โอ้
ถึงแล้วค่ะ อุ้ยชิลจัดอ่ะ
เย้
โอ้ชิวดิพวกมึงอ่ะ
ชิวธรรมดา
ดูมึงขับก่อน
เฮ้ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มหาลัยแล้วนะคะ พวกเรากลับมาแล้วค่ะ เราอยากจะแนะนำว่าม่อนจอนะคะ คนที่อยากจะไปเราก็แบบอยากจะแนะนำว่าให้ไปช่วงเช้านะคะ เพราะว่าช่วงที่เราไปคือช่วงเที่ยงถึงบ่ายแล้วแบบมันร้อนมาก
ร้อนมากค่ะ
แล้วม่อนจอนะคะ ค่าเข้าก็จะอยู่ที่
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
แล้วก็ฟรี
น้ำค่ะ
น้ำค่ะ
หนึ่งขวดค่ะ แล้วก็ สำหรับเอ่อ Jungle Coaster นะคะ แนะนำนะคะ คนที่แบบกลัวความสูงหรือว่าแบบขี้ตกใจนะคะ ไม่ไม่ต้องเล่นก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะแนบคลิปออมให้ดูนะคะ
พวกเราก็ขอไปบา
ก็ขอจบแค่นี้ค่ะบ๊ายบา
ย
ย มุกบ๊ายบาย
หมวกมึง